ดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะมาจัดโปรให้นะคะ ราคาเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย เลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ที ซี เอส เอส อาร์ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ที ซี แบบนี้ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องเอาไปราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถูกกว่ามือสองเลยนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจัดให้แค่หนึ่งชุดนะคะ ที ซี ห้ารูนะคะ แล้วก็มีล้อกระทะผ่านะคะ ล้อกระทะผ่าแล้วก็พร้อมคู่หน้า สามพันเก้าร้อย เลยนะคะ หรือว่าใครอยากได้กระทะผ่าอย่างเดียวก็แยกนะคะ กระทะผ่าอย่างเดียว หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ล้อกระทะผ่าได้สี่ล้อเลยค่ะ สามพันเก้าร้อย นะคะ พร้อมใส่เลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ชุดแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ล้อคอนมิกค่ะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ล้อแต่งนะคะ ไม่ล้นด้วยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด นะคะ ล้อแต่งแบบไม่ล้นค่ะ ล้อยางสวยๆพร้อมใช้เลย ล้อพร้อมยางสี่ล้อค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ สี่ล้อแบบนี้นะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ นี่เลย นะคะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ สามพันเก้าร้อย เอาไปใส่หล่อๆได้เลยนะคะ ใส่รถห้ารูค่ะนะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า จัดโปรให้มีแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ ที ซี นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะ นี่เลยใส่รถห้ารูนะคะ นี่ค่ะยางนะคะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยาง สองสองห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ จัดให้แค่หนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะได้ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทจัดให้แค่ชุดเดียวนะคะ ที ซี ห้ารูนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Max เอส เอส อาร์ Max เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ชุดนี้ Max เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะนะคะ เอาไปราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท อันนี้ได้ล้อใหม่แกะกล่องเหมือนกัน ล้อใหม่ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ไม่ใช่ตัวโชว์ ล้อใหม่แกะออกจากกล่อง แอะแกะออกจากกล่องเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ล้อก้านยก เอส ยู วี นะคะ นี่เลย ชุดนี้เป็นล้อก้านยก เอส ยู วี ค่ะ เป็นล้อใหม่แกะกล่อง ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ หลายคนหาก้านยกสเปคไม่ลดนะคะ นี่เลยจัดให้ลูกค้านะคะ ชุดนี้ล้อก้านยกนะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ลดนะคะ กว้าง เก้า ออฟ ยี่สิบห้า นะคะ นี่เลย ใส่พอดีสวยเลยนะคะ ชุดนี้วันนั้นใส่ให้ลูกค้าไปพอดีสวยเลยไม่ลดนะคะ ก้านยกนะคะ แบบไม่ลดนะคะ พอดีสวยเต็มซุ้มเลยค่ะ ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ เอาไปราคา หน หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะชุดนี้นะคะการยกสเปคไม่ล้นค่ะนะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็ก อีแบน กว้าง แปดจุดห้า มือสองนะคะยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะยางปี ยี่สิบสอง นะคะชุดนี้ยางสวยนะคะได้ยางนะคะนี่เลย ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ล้อไอแบนกว้าง แปดจุดห้า สเปคไม่ล้นนะคะนี่เลยใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะยางดอกแน่นๆแบบนี้ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะชุดนี้นะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Maxwell เอ็น ห้า เอส อี ค่ะ นะคะ Maxwell เอ็น ห้า เอส อี ล้องานหนุ่มเม้งยาง สองห้าห้า ห้าสิบแปด ค่ะชุดนี้นะคะเอาไปราคาอยู่ที่ นี่เลยดอกยางนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาล้อพร้อมยาง สี่พันเก้าร้อย บาทล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้ได้ล้อพร้อมยางสี่ล้อแบบนี้เลย สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ นี่ใครหาสายบรรทุกนะคะนี่ค่ะเอาไปใช้นะคะราคา สามพันเก้าร้อย บาทลูกค้าได้สี่ล้อเลยได้ล้อคู่หน้าล้อแต่งขอบสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ล้อกระทะผ่านะคะใส่ล้นหกรูสายบรรทุกนะคะได้สี่ล้อแบบนี้เลย สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะสี่ล้อเลยนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นหรือว่าใครอยากได้แต่กระทะผ่าแต่กระทะผ่าเอาไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะกระทะผ่าพร้อมยางพร้อมยางมิชลินด้วยนะคะขอบสิบห้าค่ะเอาไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทกระทะผ่าหนึ่งคู่นะคะสำหรับใครอยากได้หรือเอาไปยกชุด สามพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะอันนี้เฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะส่วนที่ร้านล้อมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะนี่ค่ะสนใจนะคะร้านพูลูนยางแตกค่ะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะศูนย์ เก้า หก แปด แปด หนึ่งค่ะ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หกนะคะร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะจังหวัดปทุมธานีหรือว่าใครจะแอดไลน์แอดบ้านเขียวนะคะแอดด้วยเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า หก แปด แปด หนึ่ง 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 ห้า หกนะคะร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะจังหวัดปทุมธานีหน้าร้านรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะเทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งค่ะต่างจังหวัดนะคะมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะมีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะนี่เลยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ